นะคะ ที่เพนบอกสีเขียวยังไม่ถึงอ่ะน่ะ
ค่ะ
ก็ยังยังห่างอยู่นะคะ ไหนพี่ลองถอย ถอยอีกนิดนึงจ้ะถอยอีกนิดนึงถอยมาจ้ะอ่ะอันนี้คือความห่างพอดีนะคะ แต่ถ้าพี่จะถอยให้ชิดแล้วเอาข้างหน้าออกได้ สมมติว่ามันแคบอะเนาะ
ก็ให้มันอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ให้เลยเส้นสีเขียวได้ เพราะว่ามันยังไม่ชนนี่เส้นสีแดงคือแบบว่า
ค่ะ
เตือนแล้วอันตรายแล้วนะสีแดงนี่คืออันตรายมาถอยอีกนิดนึงค่ะถอยได้จ้ะแล้วก็ดูดูรถไปด้วยนะ อย่าดูแต่เส้นนะคะเออดูรวมๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเบรกแล้วพี่ก็ไปดูดูกระจกข้าง เออ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราใช้ถ้าเราไม่มีกล้องช่วยเนาะนี่ เราเห็นอย่าง
อุ๊ยแต่มันเหมือนแบบชิดมากเลย ถ้ามองกระจกข้าง
ใช่ ก็มันชิดแล้วไงก็ครูถึงได้บอกว่าถึงแค่เส้นสีเขียวไงเส้นสีแดงนี่คือจะชนแล้วติดแล้วติดรถแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีมีความห่าง แต่พี่โอเชื่อไหมว่าลงไป อันนี้อ่ะพี่ลองใส่ใส่เกียร์ P ไว้ใส่ P เราจะลงไปดูที่ข้างล่างเป็นยังไงเพนบอกแล้วว่ามันยังมีความห่างอยู่พอประมาณนึง
ค่ะ
มันยังไม่ชิดแต่ตรงเส้นสีแดงนี่
ค่ะ
ถ้าเป็นเส้นสีแดงรถเราจะอยู่ตรงนี้
โอ
นี่เส้นสีแดงตรงนี้
้
เห็นไหมคะเพราะเมื่อกี้มันครึ่งหนึ่งใช่ไหมมันเลยมันเลยก่อนถึงเส้นสีแดงประมาณนี้
อืม
นี่ ตอนถ้าเกิดว่าเส้นสีแดง สมมติถอยถอยมาจนท้ายหัวรถถึงเส้นสีแดงก็เนี่ยท้ายรถอยู่ตรงนี้เลยคือถ้าพี่ถอยอีกก็คือชนเออแต่นี่ก็ยังมีความห่างเห็นไหมเพนอยากให้พี่ลงมาดูจะได้มองกล้องเป็นนะเพราะว่าเราเราถอยหลังเป็นเราก็ต้องดูเป็นด้วย
ค่ะ โอ้โฮแบบ ค่ะ อืมไม่เคยมีใครบอกเรื่องดูกล้อง อืม
เออ ต้องมีจุดสังเกตไง เราก็ดูแล้วก็ยังไม่ชนอ่ะแต่เราก็ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นเราก็ไม่รู้
ค่ะ
นี่ความห่างอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าซองแคบกว่านี้เราสามารถถอยกว่านี้ได้อีกนิดนึงไม่ครูอย่างที่ครูบอกอะถึงเส้นสีแดงได้
ค่ะ
แต่มันก็เกือบชนแล้วนะ ห้ามไหลเด็ดขาด เออ ถอยไหลไม่ได้ต้องเบรกให้ดีๆ เนี่ยอย่างเงี้ยเราออกได้ได้ละ อันนี้ช่องนี้ก็มีความห่างประมาณนึงเพราะครูจอดไว้ให้ห่างเนาะ ทีนี้เอาเป็นว่าให้เราเข้าเป็น เพราะว่าเราเนี่ยเข้าไม่เป็นเลย
สถานการณ์แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปปรับแก้ได้
ค่ะ
เอาเอาให้เราเข้าเป็นก่อนเนาะ
ค่ะ ให้รู้หลักก่อน
ให้รู้หลักการทีนี้ถ้าเกิดซองแคบกว่านี้ครู เอาเราก็ต้องถอยให้ดีกว่านี้ เป๊ะกว่านี้ โยกเอา หมายถึงมันก็คงต้องโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลัง
ที่ครูบอกว่าขวาเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่ง ขวา ขวาหน่อยหนึ่ง
ก็ก็คือถ้าถ้ามันลึกเกินไป
ไม่ให้หน้าชน
เออ ถ้าสำหรับซองแคบอันนั้นต้องต้องขวานิดนึงแน่นอนเลย
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเข้าไปเยอะมันจะชนหน้าชนหลังซองมันแคบ อ่ะป่าพี่ลองขึ้นรถนะคะ เราเลี้ยวออกก็ถอยใหม่อืมรถก็คันใหญ่เหลือเกิน เออ มือใหม่ใช้รถคันใหญ่นะคะ จอดยากค่ะ แต่ขับง่าย ขับไปบนถนนมันจะง่ายนะคะ อืม ขับไปบนถนนง่าย แต่ว่าจะจอดยากหน่อย รถคันใหญ่ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำใจเย็นๆค่อยๆทำบางคนบอกเสียงครูเพ็ญทำไมเบาจังครูใส่แมสนะคะ โควิดเนาะใส่แมสก็เสียงก็จะเบาหน่อยใจเย็นๆจอดสวยๆพี่จอดสวยๆเวลาจอดอย่าให้ห่างเกินไปอย่าให้ชิดเกินไปนะคะ ห่าง เนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นกลางถนนไหมนั่นล้อซ้ายนะคะนี่ล้อซ้ายอยู่ตรงเส้นกลางถนนนั่น ถ้าถ้าห่างไม่ไม่เหยียบเส้นไม่ชิดเส้นนี่เข้ายากนะคะ มันจะห่างเกินไปตีวงเลี้ยวกว้างเกินไปกินพื้นที่บนถนนเยอะเกินไปด้วยนี่ถอยมาให้ท้ายรถเสมอกับซองนะคะถามครูว่าหลักหลักเนี่ยก็ตั้งอยู่หัวรถนั่นไงเห็นไหมเสมอหลักเออปากซองไงเนี่ยถึงปากซองแล้วเนี่ยหยุดรถนะคะหมุนซ้ายให้หมดค่ะ ขออธิบายไปด้วยนะคะเหมือนในคลิปเลยนะคลิปที่สอนถอยหลังเข้าซองท่าสอบท่าที่สามนะคะแล้วก็มองค่ะมองกระจกซ้ายอันนี้เราจะมองกระจกซ้ายก่อนให้ท้ายเอียงไปนะคะเดี๋ยวครูจะมองจุดครูจะบอกจุดสังเกตพี่เขา อ่ะทีนี้ขั้นตอนที่หนึ่งหยุดรถแล้วหมุนซ้ายให้หมดใช่ไหมขั้นตอนที่สองที่ครูสอนว่าให้มองกระจกขวาอันนี้ มองกระจกขวาแล้วเห็นเสาสามเสาสามคืออะไรเสาสามคือมุมซองแปลว่า นั่น เห็นไฟเลี้ยวไหม ล้อล้อหลังครูอะ
ค่ะ
แต่จริงๆนะคะถ้าซองแคบกว่านี้เราเอาแค่ป้ายทะเบียนนะคือท้ายเฉียงตรงกับป้ายทะเบียนเราจอดรถเลย ถ้าซองแคบกว่านี้อันนี้ซองกว้าง
ค่ะ
เออ ก็เอาเนี่ยเอาท้ายถ้ากว้างนะคะเห็นไหมคะ ท้ายรถเรานะท้ายรถเราตรงกับไฟเลี้ยวครู อืมอ่ะให้พี่มองเห็นไหม พอมองไปเป็นไงคะ
ตรง
ตรงกับไฟเลี้ยวครูล้อซ้ายครูเนาะ
ค่ะ
เออตรงกับล้อซ้ายครูอะล้อซ้ายข้างถนนอ่ะ ไปคือล้อตรง เนี่ยคือล้อตรงนะคะครูก็โอ้แดดร้อน คือล้อตรงเสร็จยังไงถอยหลังลงมาค่ะ ถอยหลังลงมา อ่ะครูจะบอกเนี่ยอันเนี้ยซองอยู่ข้างหลังตั้งสามหลักใช่ไหมสามหลักหลังเออ ถอยลงมาให้หัวรถถอยลงมาให้มันพอดีก่อนค่ะเดี๋ยวห่างเกินไปอีกนิดนึงให้มันพอดี อ่า จอดนิดนึงให้ครูเช็คให้นะคะเดี๋ยวครูดูครูจะช่วยเช็คช่วยเช็คแต่พี่เขาดูเป็นแล้วนะ นี่หัวรถนะคะหัวรถถึงปากซองเห็นไหมคะเสมอหลัก ไอหลักปากซองอ่ะก็คือหัวรถเขาที่จอดอยู่นี่แหละมีหลายคนถามว่าเอาถ้าเป็นรถดูไงก็แนวไงแนวซองไงแนวซองมันไม่มีหัวรถก็เป็นหลักเขาตั้งอยู่ไงหลักที่ตั้งอยู่อ่ะหมุนขวาสุด นะคะหัวรถถึงปากซองท้ายก็จะเฉียงเข้าไปในซองแนวล้อหลังนี่ล้อหลังเข้าไปละ ล้อหลังด้านซ้ายก็จะชิดนะคะชิดกับขอบทางอยู่ ร้อนร้อนร้อนเอา อืม อย่าเข้าชิดมากก็ลึกมากนะคะถอยเข้าไปลึกๆหน่อย อันนี้เอาแค่ขนานสวยๆเอาแค่ขนานสวยๆนะคะจอดขนานแล้วก็จอดคือล้อตรงได้เลย ให้ขนานสวยๆนะคะ โอเคไหมโอเคแล้วคือล้อตรง นี่คร่าวๆวิธีเข้านะคะ ส่วนนะคะซองแคบซองกว้างก็ปรับเอาค่ะ ให้มันลึกกว่านี้ให้มันอะไรกว่านี้อะไรประมาณนั้น เออโอเคนะคะ จอดให้เป็นแนวขนานกันแบบนี้นะคะ นี่แนวขนานกับรถคันข้างทางที่จอดอยู่นะคะอ่ะนี่ถอยหลังก่อนนะคะ ถ้าเกิดของจริงรถเราคันเบ้อเร่อเบ้อร่าขนาดนี้ แล้วถ้าซองมันแคบมากก็จะไปจอดเลยนะคะ จะไปชนรถเขาเปล่าๆ มันก็ต้องมีพื้นที่ให้เข้าให้ออกได้นะคะ โอเคนี่ใกล้ถึงเส้นสีแดงใช่ไหมจ้าไปเลี้ยวขวาสุดค่ะ หมุนขวาให้สุดก่อนวิธีออก ขวาสุด แล้วค่อยปล่อยเบรกนะคะ จ้า นั่นแหละ ต้องหมุนขวาสุดก่อนนะคะ แล้วค่อยออก อย่าแบบวิ่งไปหมุนไปอ่ะ มันจะไม่ออก มันออกไม่ได้ มันจะชนรถคันข้างหน้านะคะ มองไปข้างหน้านะจ๊ะ มองไปข้างหน้า ค่อยๆเลี้ยวพี่ เราเอาชิดนะ ไม่ได้เอาเบียดพี่ เอาชิดค่ะ ไม่ได้เอาเบียด เดี๋ยวพี่จะไปเบียดแทนชิดนะ ดูให้ดี ไม่ต้องกลัวห่าง ครูบอกว่าอย่าจอดห่างก็เลยกลัวห่าง มันไม่ได้นะ ก็เอาพอดีทุกอย่างเอาแค่พอดีค่ะ มองไปข้างหน้าให้ตรง จอดให้ตรง พี่เอาหน้าเข้าซ้ายหน่อย อย่าให้หน้าเอียงขวาค่ะ เวลาจอดรถน่ะ ตั้งหลักไม่สวยก็เข้ายากนะคะ จอดรถก็นี่ จอดเห็นไหมคะ ความห่างนะ อย่าให้มันห่างมากเนี่ยให้มันชิดเนี่ย เนี่ยเนี่ย ถ้าชิดมากกว่านี้ก็คือเบียดนะคะ เอาชิดแบบนี้ค่ะ ไอ้ล้อซ้ายเนี่ยตรงกับเส้นเนี่ย เหยียบเส้นอยู่เนี่ย มันก็คล้ายๆกับท่าสอบเลยค่ะ มันจะเข้าง่ายนะคะ รอบที่แล้วนะพี่อ่ะ พี่โอ้อ่ะจอดชิดอ่อจอดห่างเกินไปนะคะ จอดที่ขวามากไป จอดห่างเกินอ่ะ แนวด้านข้างซ้ายอ่ะ ห่างจากรถคันที่จอดอยู่ด้านข้างห่างเกินไป พอห่างจอดห่างๆไม่ใช่จะเข้าง่ายนะ วงเลี้ยวกว้างเข้ายากนะคะ จอดให้ชิดพอดีมันจะเข้าง่าย ดูง่ายเข้าง่าย พี่โอมองกระจกขวามองซ้าย อ่ะซ้ายเสร็จแล้วมองกระจกขวาซิถอยมา ให้ข้างรถค่ะ ให้ข้างรถ ช้าๆใจเย็นเดี๋ยวให้ครูดู เห็นไหมคะ ท้ายรถด้านซ้าย นี่เป็นแนวเดียวกับล้อล้อล้อซ้ายครูอ่ะ ข้างในอ่ะมุมในอ่ะ
ค่ะ
เออหัวรถด้านในของครูนะคะ อันนี้ต้องจอดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออจอดแล้วคือล้อตรงเข้าไปจ้ะนี่คือล้อตรงนะคะ คือล้อตรงคราวนี้ก็ถอยหลังลงมาค่ะ ให้หัวรถน่ะพ้นจากรถคันข้างหน้านะคะ แดดก็ร้อนเหลือเกิน ให้รถพ้นคันข้างหน้านะคะเดี๋ยวครูจะไปให้ดูอีกทีหนึ่ง อีกนิดนึงค่ะพี่อีกนิดนึงดูกระจกข้างด้านซ้ายไปด้วยดูล้อหลังไปด้วยค่ะดูล้อหลังด้านซ้ายไปด้วยค่ะ ว่าชิดไหมอยากให้ชิดแค่ไหนพอไหม พอยังพอนี่อย่าหยุดนิ่งๆก่อนนะหยุดนิ่งๆก่อนนี่ ถ้าเราอยากให้เข้าลึกใช่ไหมด้านซ้ายไหมคะด้านซ้ายนี่ ล้อซ้ายเนี่ยถ้าชิดแบบนี้เราเผื่อวงเลี้ยวเนี่ยถ้าตอนนี้หมุนเข้ามา ล้อจะอยู่ที่เส้นนี้นี่ล้ออยู่ที่เส้นนี้เลย ไหมคะท้ายถึงอ่ะท้ายถึงข้างทางแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปดูหัวรถกัน เนี่ย หัวรถนะคะหัวรถมันจะเลยลงมาแล้วหรือเสมอก็ได้ถ้าซองแคบกว่านี้มันแต่ละครั้งเข้ามันไม่เหมือนกันหรอกมันไม่เท่ากันหรอกนะคะแต่ที่แน่ๆเลยถ้าเป็นแบบเนี้ย หัวรถไม่ชนแล้วค่ะหัวรถเสมอหัวรถเขาก็ได้นะได้หมดนะคะหมุนขวาสุดยังไงก็ไม่ชนนะคะอย่างเงี้ยอ่ะพี่โอหมุนขวาสุด อ่ะให้พี่โอหมุนขวาสุดแล้วนะคะ ครูตัดภาพออกนะคะครูเดินไปเดินมากล้องมันก็จะสั่นนะคะนี่สวยเลยค่ะดูล้อซ้ายเห็นไหมคะล้อซ้ายอยู่แนวด้านข้างเลยค่ะอันนี้สวยเลยนะคะ จอดให้ขนานให้สวยนะคะพี่โอ ให้ขนานเป๊ะๆอ่าเป๊ะแล้วก็จอดรถนะคะแล้วก็คือล้อตรง อ่านี่เกียร์เดียวนะคะอย่างที่ครูบอกนะเวลาที่ครูสอนนะคะ ครูสอนในอ่าถ้าสอบนะครูบอกแล้วเอาเกียร์เดียวนะคะเกียร์เดียวเข้าได้เลยนะคะเกียร์เดียวรถเข้าไปจอดในซองได้เลยนี่ก็คือเกียร์เดียวเกียร์เดียวหมายถึงอะไรเปลี่ยนเกียร์แค่ครั้งเดียวนับจำนวนเกียร์นะคะที่เราใส่หมายถึงใส่เกียร์กี่ครั้งเปลี่ยนเกียร์กี่ครั้งเปลี่ยนเกียร์สามครั้งก็ใช้สามเกียร์ออกสามเกียร์ถึงจะเข้าได้เปลี่ยนเกียร์สามครั้ง ที่ไปสอบนะเขาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ไม่เกินเจ็ดครั้งนะคะพี่โอเปลี่ยนเกียร์ว่างไว้นะป้องกันรถพุ่งรถชนรถไหลนะคะใส่เกียร์ N ไว้ใส่ N ไว้ จ้าใส่เกียร์ N ไว้ค่ะนี่นะคะหน้าหลังนะคะให้มีความห่าง อย่างที่ครูบอกนะเลือกซองก็เลือกไอ้ที่มันเข้าได้มันเข้าไม่ได้จะไปรั้นเข้าทำไมหมายถึงมันแคบมากเลยขนาดของซองพอดีกับลำตัวรถไม่มีพื้นที่หน้าหลังว่างเลยไม่มีพื้นที่ห่างออกมา เอาง่ายๆเลยถ้าหน้าหลังห่างกันแค่สามสิบเซนก็เข้าไม่ได้แล้วค่ะมันจะเอาพื้นที่ที่ไหนไปเข้า มันรถมันมีวงเลี้ยวนะคะมันต้องมีนี่เห็นไหมคะนี่ นี่มีหน้ามีหลังอย่างเงี้ยค่ะหน้าเหลือหน่อยนึงอ่ะหลังเหลือหน่อยนึง แล้วก็ดูด้านซ้ายอ่ะครูให้ดูด้านซ้ายนะคะว่าจอดเป็นแนวเดียวกับเพื่อนเขาไหมนี่ด้านขวาก่อนขอด้านขวาก่อนนี่ จอดสวยๆนะคะเป็นแนวเดียวกับเพื่อนนะคะ นี่แล้วก็นี่ด้านซ้ายดูรถครูจอดอยู่รถครูจอดชิดขอบทางไหมคะเป็นแนวเดียวขนานแบบนี้นะคะ ไม่ล้ำเพื่อนออกไปนะคะแต่ถ้าเราจอดห่างนะทีแรกเลยอ่ะที่เราก่อนที่เราจะถอยเราไปจอดห่างๆตีวงเลี้ยวกว้างก็จะเหมือนรอบเมื่อกี้เนี่ยที่ไม่สวยนะคะ ตอนจะออกทำยังไงคะถอยหลังออกช้าๆนะคะ อ่ะพอดีถ้าถึงเส้นแดงแปลว่าจะชนแล้วนะคะพี่โอน่ะเห็นไหมต้องถอยมาแค่นี้ในกล้องก็จะถึงเส้นแดงขีดแดงคือจะชนแล้วนะคะ ถ้าสีเขียวนี่คือพอดี เลยสีเขียวมาได้ระหว่างเขียวกับแดง เส้นเขียวกับเส้นแดง ก็คือยังมีระยะความห่างเห็นไหมข้างหน้า ถ้าถ้ามันสมมติว่าซองมันแคบกว่านี้ถามว่ามันจะเข้าจะออกยังไงต้องโยกหลายรอบ อืม พี่โอเดินหน้าไปจอดดีๆค่ะเดินหน้าไปแล้วก็เลี้ยวดีๆค่ะเลี้ยวซ้ายมาจอดให้ชิดเส้นชิด ตำแหน่งที่เราจะต้องจอด เออชิดรถคันด้านข้างไว้นะคะ เข้าไปอีกพี่โอรีบคืนทำไมพี่โอมองข้างหน้าไกลๆซิว่ารถมันตรงหรือยัง เออ พี่โอนั่งมองแต่หัวรถน่ะพี่โอเลยไม่รู้ไงว่ารถตัวเองตรงไม่ตรง มองแต่หัวรถมองแต่ล้อซ้ายมองแต่ข้างๆอ่ะเออไม่มองไปข้างหน้าเห็นไหมรถไม่สวยเมื่อกี้นี้ที่ครูไม่บอกพี่โอเตรียมตัวจะคืนล้อแล้วอันนี้ครูบอกเนี่ยตรงเป๊ะเลย เออจอดให้มันสวยๆค่ะเวลาจะถอยอ่ะ จะถอยจอดสวยๆนะคะให้มันแนวขนานสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่แล้วนะคะคลิปเนี่ยก็คือครูไม่รู้นะแต่ละเคสที่ครูไปบางทีมันก็ไม่มีพื้นที่ให้ครูสอนไง มันมันไม่มีแบบนี้มันไม่มีรถจอดอยู่ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะจอดไม่รู้จะสอนอะไรไม่รู้จะสอนยังไงก็ต้องสอนถอยหลังเข้าบ้านอ่ะถอยหลังเข้าบ้านไม่ได้อ่ะสอนถอยหลังเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย นี่ท้ายรถเสมอซองเห็นไหมคะ หมุนซ้ายให้หมด เออหมุนซ้ายหมดแล้วมองกระจกขวามองซ้ายว่าเฉียงเข้าลึกหรือยังโอเคมองกระจกขวา มองกระจกขวาให้ด้านข้างของรถนะคะแนวด้านข้างของรถ เฉียงหาเฉียงไปหาล้อหลังครู ล้อหลังด้านซ้ายของครูนะคะไฟเลี้ยวซ้ายอ่ะ เสร็จแล้วคือรถตรง จ้าถอยหลังลงมา อันนี้หมายถึงช่องช่องที่มีความห่างพอดีนะแต่ถ้าช่องมันแคบมากเนี่ย ก็น่าจะดูแค่ป้ายทะเบียนรถครูนะคะ ด้านข้างมองเห็นแค่ป้ายทะเบียนก็ต้องจอดแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลึกเกินไปหรือมันจะห่างเกินไป พอไหมเอาแค่พอดีนะคะพี่โอว่าพอดีแล้วไม่ต้องแถมนะคะถ้าเห็นว่าพอดีแล้วเอาพอดีเลย จ้าข้างหน้าหัวรถหัวรถ อ่ะ โอเคไม่ตรงกับท้ายรถเขาละ แล้วก็นะคะด้านซ้ายเข้ามาลึกพอประมาณแล้วก็ต้องมองกระจกซ้ายนะคะล้อหลังด้านซ้ายเข้ามาชิดหรือยังชิดขอบทางหรือยังถ้าชิดขอบทางแล้วก็หมุนขวาให้สุด ที่สังเกตนะคะครูไม่เดินมานะครูร้อนหัวรถนะคะ เลยแนวหัวรถเขาลงมาแล้วนิดนึง รถคันนู้นอ่ะ หัวรถเราก็หัวรถเขาอ่ะ นิดเดียวไม่ต้องไปรอเขาห่างเยอะนะถ้าห่างเยอะเนี่ยมันมาข้างหลังเยอะ ถ้าห่างเยอะชนด้านซ้ายด้วยนะ หมายถึงหัวรถตอนที่เราถอยลงเมื่อกี้นะคือคือล้อตรงใช่ไหมเราถอยถอยหลังลงมาให้มันลึกๆอ่ะ ถ้าเราถอยลึกเกินไปหัวรถเรากับหัวรถเขาห่างกันตั้งเยอะแสดงว่าเบียดซ้ายแล้วแหละชนซ้ายแล้วแหละสวย สวยค่ะ เป๊ะเลยจ้ะเราก็ต้องเดินหน้าของจริงนะคะถอยมาเสร็จก็เดินหน้าขยับเดินหน้านิดนึงให้ท้ายนะคะ กับหัว อ่ะปลดเกียร์ว่างด้วยนะคะจอดเสร็จแล้วก็นะท้ายรถกับหัวรถนะคะ เท่าๆกัน ให้รถเราออกได้อะ ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ เมื่อก่อนถอยเป็นไหมแบบเนี้ย
ไม่เป็น
ไม่เป็น ไม่รู้ว่าถอยยังไงนะคะ
ใช่ไม่ไม่รู้การมอง ไม่รู้หลักเลย
เออ ก็เป็น
พอ พอมีรถครูมา ครูก็บอกว่า
เออ
ซ้ายต้องมองตรงนี้ต้องตรงกับล้อไฟหน้าซ้าย
อืม อืมอืม
ของรถครู
มันก็ง่ายขึ้น
ใช่ จะได้รู้การมอง
ทีแรกที่ครูให้ถอย ให้พี่โอ้ถอย คือข้างหลังไม่มีรถ ให้ถอยแบบรู้หลักการก่อน ว่ามันเข้ายังไง
ค่ะ
เนาะ แล้วพอมีรถเห็นไหม มันก็ง่ายขึ้นเลย ก็แค่มีจุดสังเกตเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็แค่นั้น แต่ถามว่าถ้ามีรถจอดอยู่ แต่เราไม่รู้วิธีเข้ามันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ
ใช่ ๆ ๆ
ต่อให้มันไม่มี มีหรือไม่มีรถจอดอยู่ข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เข้าไม่ได้ เพราะเราไม่รู้วิธีเข้ามันไม่มีวิธี
ค่ะ
ไม่รู้หลัก หลัก หลักของมันอะว่ามันจะเข้ายังไง เอา มันเหมือนจริงๆแล้วมันเหมือนกับไอ้นี่เลยนะพี่โอ เหมือนกันในคลิปที่ครูสอนกระบะค่ะ กระบะถอยหลังเข้าซองอะ ถ้าสอบท่าที่สาม เดี๋ยวเพนจะส่งคลิปให้พี่โอดู
อา
เออ เพนมีคนดู คนดูคลิปเพนแล้วไปสอบแบบขี่ผ่านหลายคนเลยใช้กระบะนะ กระบะรถของครูนี่แหละเข้าซอง ซึ่งมันเป็นวิธีเดียวกับพี่โอทำอยู่ตอนนี้เลย แล้วถ้าข้างหลังติดทำไงก็โยกเข้าข้างหน้า เออ มันมีวิธีแก้อยู่นะ หมายถึงในคลิปถ้าครู ครูบอกว่าเนี่ย ถ้าเข้าไปข้างหลังมันสุดแล้วทำยังไง อ้าว เดินหน้าหมุนซ้ายให้หมดเข้ากัน เหมือนกัน ถ้าสมมติพี่โอไปจอดซองที่มันแคบกว่านี้ แล้วเกิดมันติดข้างหลังอะครู รถเราจอดไม่ตรงทำไง พี่โอใช้วิธีเดียวกับที่ในที่ครูสอนในคลิปได้เลย
ค่ะ
คลิปกระบะสีดำอะ
ค่ะ
เออ ถ้าถอยหลังถ้าเข้า อ่า ถ้าถอยหลังเข้าซองอะ ท่าที่สามของขนส่งอะ ใช้วิธีนั้นได้เลย
ค่ะ
ก็เอารถเข้าจอดได้เหมือนกัน วิธีแก้ มันมีวิธีแก้อยู่ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้แล้วจอดสวยด้วยนะคะ อืม จอดสวย นี่ท้ายชิดนะคะ โอ๊ย ถ้าซองแคบกว่านี้พี่โอ้ก็อย่าไปเข้าเลยค่ะ ถ้ามันแคบกว่านี้ก็เข้าไม่ได้แล้วแหละเออ
ค่ะ
อย่าไปเข้ามาเลยค่ะ
รถใหญ่ด้วย <chuckles>
เออ รถคันใหญ่เราไปเข้าให้มันเบียดรถเพื่อนทำไมอ่ะ บางคนนะ มันจอดไม่ได้ก็ยังรั้นจอด จะ จะโซ จะโชว์ว่าเก่งเหรอ หรือมันพอเข้าไปแล้วไปเบียดรถเขาอ่ะ
เราต้องรู้ตัวเอง
เดือดร้อนอีก เออ ก็มันจอดไม่ได้ก็ไม่จอดไหม ดูว่าจอดได้นะคะ ถึงจอด เออ เราไม่ต้องแบบเวลาเราขับรถเนี่ย เพนจะไม่ชอบวัดดวง แล้วก็โชว์ว่าเก่ง ไม่ต้องโชว์ เพราะบางทีมันพลาดได้ เอาที่แบบว่าได้อะ ได้ก็คือได้นะคะ ถ้าไม่ได้นู่นเลยนู่น สมมติถ้าเป็นครูเพนทำไง นู่นเลยครูไปจอดไกลๆ ครูเดินกลับมา เออ จริงๆนะ ครูเป็นอย่างนั้น ถ้าตรงนี้มันจอดไม่ได้ ครูไม่จอดนู่น ขับนู่น ไปจอดที่มันได้อะ แล้วก็เดินกลับมา เพราะว่าตรงนี้มันจอดไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้รถคันเล็กเข้ามาจอด เออ รถเราคันใหญ่ก็ไปที่อื่นเนาะ
ค่ะ
อืม ค่ะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง สวยค่ะ จอด นี่ล้อซ้ายเห็นไหมคะ ไว้ดู นี่ชิดขอบทาง สวยๆ เป๊ะๆนะ นักเรียนครูเพนนะคะ ต้องเป๊ะๆแบบนี้นะคะ จอดเป๊ะๆสวยๆ อืม ขับได้กับขับเป็นมันไม่เหมือนกันนะคะ ขับเป็นต้องเป๊ะค่ะ ต้องปลอดภัยด้วย